สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปน้องหมา น้องหมาทักทายน้องหมาพูดได้ พูดเป็นภาษาหมา
โอ๊ย
นะคะ
ฟังเสียงเลยว่าอ่ะมันเริ่มค้างแล้วนะ
ค่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะ อยากให้ได้ยินเสียงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวเราต้องรอให้มันดีใจสุดๆก่อน ถ้ามันดีใจสุดๆแล้ว เดี๋ยวมันจะร้องเสียงดังมาก มันจะพูดเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ของมัน
คอยดูคอยดู
ต่อไปนะนะคะ คอยดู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 ต้องรอมันมาก่อน มันชื่อน็อตโตค่ะ มันชื่อน็อตโตตัวสีน้ำตาลดูนะคะ ลองเปิดลงไปเลยยัง เฮ้ยกลัวโดนกระโดดใส่ ฟังนะคะหนึ่งสองสาม เฮ้ยที่ไหนอะ อย่าค่ะไอ้ไอ้อ้าว ไอ้ ตัวนี้ไม่ไหวแล้ว ได้ได้ยินไหมคะได้ยินน้องโตพูดไหมได้ยินน้องโตพูดไหมอ้าว ไม่ทัน ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ อันนั้นมาค่ะมิว โอ๊ยเหม็นมากเลยค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้สวยแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะเกิดอะไรขึ้นคะน้องนุก
โอ๊ย
นี่นะคะ นุกกำลัง
โอ๊ย
นุกกำลังแย่แล้วค่ะ
โอ๊ย
อุ้ยมันถ่ายยากมากเลยเพราะมันเป็นกล้องนะ
โอ๊ยเหม็นปากอ่ะ ไปไปโอ๊ย
นี่นะคะ นางเข้ามาในรถค่ะ นุกคะเอาของลงด้วยค่ะ
เดี๋ยวน้ำแข็งละลายเต็มตูดเลย
เดี๋ยวหนึ่งสอง
จะเริ่ม โอ๊ย ลงมา โอ๊ยแต่เป๊ะ
โอ้ยเอากระเป๋ามาให้หน่อย
แต่เป๊ะโอ๊ย
นี่แหละค่ะทุกคนจะเห็นค่ะนี่นะคะ ตลกค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย